สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดนะคะ แล้ววันนี้เรามาพาเพื่อนๆไปที่วัดบางแคน้อย จังหวัดสมุทรสงครามค่ะ วัดนี้นะคะมีความเป็น unseen มากๆเลยก็คืออุโบสถที่นี่ค่ะเป็นอุโบสถไม้มงคล แล้วก็วัดนี้เนี่ยสร้างเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด สร้างโดยคุณหญิงจุ้ยวงศาโรจน์ เดิมว่ากันว่าเป็นวัดเล็กๆนะคะ แล้วก็อุโบสถเนี่ยเป็นแพไม้ไผ่ ผูกกับต้นโพริมแม่น้ำ แต่ภายหลังมีการสร้างอุโบสถใหม่เป็นไม้แกะสลัก สวยงาม และสิ่งพิเศษก็คือ อุโบสถเนี่ยเลือกใช้แต่ไม้มงคลค่ะ อย่างฝ้าเพดานก็เลือกใช้ไม้สักทอง แท่นรองพระประธานใช้ไม้มะค่าโมง พระประธานมีนามว่าพระพุทธสมุทรศรีพิชัยวิสุทธิมุนีนะคะ ฝาผนังใต้ธรณีหน้าต่างใช้ไม้โมก งานแกะสลักมีความสวยงามมากค่ะ ว่ากันว่าอดีตเจ้ากวะเจ้าอาวาสเป็นชาวเพชรบุรี เลยใช้ช่างแกะสลักฝีมือดีจากเพชรบุรีนะคะ ส่วนพื้นอุโบสถปูด้วยไม้ตะเคียนทอง ถ้าไม่เห็นด้วยตาตนเองก็ไม่อยากจะเชื่อเลยนะคะ ว่าขนาดของไม้ตะเคียนทองแต่ละแผ่นเนี่ยใหญ่มากๆเลยค่ะ เพราะว่าพื้นของอุโบสถเนี่ยใช้เพียงเจ็ดชิ้นเท่านั้นเอง ด้านหน้าลานด้านหน้าอุโบสถนะคะ ยังมีอนุสาวรีย์ที่ประดิษฐานพระธาตุสร้างไว้ด้วยอย่างสวยงามนะคะ มีความประทับใจมากๆเลยค่ะ และวัดนี้นะคะที่เราประทับใจอีกอย่างหนึ่งก็คือท่านเจ้าอาวาสเนี่ยมาอยู่ที่อุโบสถคอยรับแขก แล้วก็คอยเล่าประวัติเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยของวัด ทำให้การเข้าไปชมวัดนะคะ น่าสนใจมากขึ้น สำหรับคนที่ชอบวัดนะคะ หรือสนใจวัดโบราณที่มีพุทธศิลป์ที่สวยงาม สามารถมาชมแล้วก็เรียนรู้ได้ที่นี่ อยากให้มาที่นี่เลยค่ะ วัดแคน้อย อยู่ที่สมุทรสงคราม ใกล้ๆกรุงเทพนี่เองนะคะ อยู่ที่ Amphawa ค่ะวัดนี้นะคะจะมีรูปเยอะนิดนึงนะคะ อยากจะให้เพื่อนๆดูรูปไปเรื่อยๆนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันตอนท้ายอีกทีหนึ่งค่ะค่ะ และภาพที่จะเห็นนี้นะคะ ก็คือภาพส้มกับโจที่ถ่ายกับท่านเจ้าอาวาสนะคะ ท่านเจ้าอาวาสอย่างที่บอกนะคะ ก็คือเล่าเรื่องราวเก่งมาก แล้วก็มีอารมณ์ขัน สอดแทรกมุกต่างๆ ได้อย่าง อาพอเหมาะพอควรนะคะ แล้วก็มีความรู้จริงๆในเรื่องของการสร้างวัดนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อนๆสังเกตไหมคะ อันนี้เป็นภาพเจาะลึกของการแกะสลักไม้ที่อยู่ด้านบนนะคะ แล้วตรงนี้ค่ะก็คือพระธาตุนะคะ เจดีย์ที่เราเล่าไว้ตอนแรกเนาะว่าเป็นอนุสาวรีย์เจดีย์เนี่ยที่อยู่ด้านหน้าอุโบสถ เราให้เพื่อนๆชมภาพสวยๆไปยาวๆเลยนะคะ ค่ะ เรียกได้ว่าได้ชมภาพกันอย่างจุใจเลยเนาะ แล้วก็เป็นโบสถ์ที่มีความสวยงามมากๆจริงๆค่ะ อยากให้เพื่อนๆแวะมานะคะสำหรับวันนี้ ส่วนเรานะคะ ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ว่าเราจะพาไปที่วัดไหน ก่อนจากไปฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่องชีวิตนี้ต้องมีพันวัดของส้มกับโจด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ